สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาตอบคำถามที่ทุกคนถามมาว่าทำไมจะต้องเลือกพวงหรีดของใช้จากร้านสอพวงหรีดนะครับ เรามาพูดถึงสินค้ากันก่อนเลยนะครับ ว่าสินค้าเรานะครับ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยมานานแล้วนะครับ เราเลือกเอาสินค้าที่ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ ได้จริงนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า นาฬิกา อาสนะ ตาลปัตร ของใช้พระทุกชนิดนะครับ ของใช้พระทุกชนิด แล้วก็เป็นพวกนาฬิกานะครับ ประเภทนาฬิกาดอกไม้จันทน์นะครับ อันนี้เราเน้นสินค้าที่ใช้ประโยชน์ได้จริงทุกอย่างนะครับ มีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะครับว่าทำไมต้องเลือกสินค้าร้านสอเจริญพวงหรีดนะครับ เพราะว่าเราเน้นคุณภาพนะครับ เน้นฝีมือให้ทุกทุกพวงนะครับ ทุกพวงเลยจริงๆนะครับ เราเน้นความสวยงามให้อย่างแรกเลยนะครับ อย่างที่สองที่เราคำนึงถึงนะครับ คือลูกค้าซื้อสินค้าไปจะใช้ประโยชน์ได้จริงทุกชิ้นนะครับ พอเสร็จจากงานศพแล้วก็สินค้าทุกอย่างไม่ได้ทิ้งนะครับ เอามาใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดนะครับ พวงหรีดดีมีประโยชน์ นี่คือประโยชน์ของเขานะครับ คือไว้อะไรเสร็จแล้วเราก็เอาสินค้าทุกอย่างกลับมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับ ไม่สร้างภาระให้วัดนะครับ ทุกอย่างสามารถกลับมาใช้ประโยชน์ได้จริง แล้วก็พวกประเภทดอกไม้จันทน์เราก็สามารถเผาได้นะครับ ไม่สร้างภาระให้วัดแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องขยะนะครับ อันนี้ข้อดีของประโยชน์พวงหรีดของของร้านสอเจริญพวงหรีดนะครับ อันนี้เน้นนะครับ เน้นสินค้าประเภทนี้นะครับ ได้บุญด้วยนะครับ ได้บุญตรงไหนมีคนถามนะครับ ก็เราอะไรศพเสร็จแล้วนะครับ อะไรพูดจากไปแล้วนะครับ สินค้าทุกอย่างเรากลับมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ให้คนที่มาร่วมงานหรือถวายวัดไปได้เลยนะครับ ได้บุญอีกต่อหนึ่งนะครับ ไม่ไม่เสียประโยชน์ไม่ต้องเอาเงินไปทิ้งนะครับสำหรับสินค้าของเรานะครับ เงินไม่ต้องทิ้งนะครับ เรามีประโยชน์ทุกอย่างนะครับ สินค้าทุกตัวมีประโยชน์หมดนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดดาวให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ